สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม ทุกๆคนทุกท่านครับ อ่าเสร็จธุระแล้วนะครับ เสร็จจากการจัดงานนะครับ ช่วงพักเที่ยงก็มาเว้าจานะครับ ข่าวสารซึ่งคลิปนี้นะครับ สืบเนื่องจากพ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับ ได้ส่งข้อมูลนะครับ หรือแม้กระทั่งตามกลุ่มต่างๆนะครับ เกี่ยวกับอีหยังนั่น ก็คือคมชัดลึกนะครับ ซึ่งอีหลาได้สองรางวัลนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งได้สองรางวัลปีที่แล้วนะครับ ดาวรุ่ง ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมแล้วก็ดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงอวอร์ดแม่นบ่เออผมหมุนได้สองรางวัล อันนึงเป็นรางวัลที่มาจากท่านคณะกรรมการอ่าที่พิจารณานะครับ อันที่สองนะครับ เป็นจากคะแนนโหวตจากพ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี ทั่วโลกอ่าไม่ว่าจะเป็นโหวตทางอีโมจินะครับอีโมจิใต้รูปภาพนะครับ จากเพจเพิ่นนะครับเพจคมชัดลึกนะครับ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นี่ เอส เอ็ม เอส แล้วก็กดทางเว็บไซต์สีมีอยู่สามอย่างเอ้ยสี่อย่างอีกนึงนะครับ ทางไลน์นะครับ ซึ่งทางไลน์เนี่ยถ้าผู้ใดเป็นนะครับ ผมคิดว่ามันจะเปิดอีกทางไลน์ฟังดีๆนะครับว่ามันถึงเวลาหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับเพราะว่าผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยสองวันแล้วนะครับ ผมพิมพ์ไปถามเพจเพิ่นนะครับเพิ่นท่านได้ตอบอยู่นะครับเออผมพิมพ์ไปถามแล้วเพิ่นท่านได้ตอบ แต่ว่าผมก็ไปหาข้อมูลย้อนหลังมาจากปีที่แล้วนี่ละนะครับ จากปีที่แล้วนี่ละนะครับเออแต่ว่าก็เว้าเว้าเว้าเรื่องโหวตก่อนนะครับ ผมคิดว่าเพิ่นน่าจะเปิด <coughs> เพิ่นน่าจะเปิดนะครับ คือถ้าโหวตถ้ามีทุกๆอันเนี่ย เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะครับจะมีส่วนต่างที่คะแนนเนี่ยมันจะได้เยอะสุด เออมันไม่ใช่ได้ มันจะได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ผมคิดผมเบิ่งยังสี่เด้เออแต่ว่ามันก็สิซับซ้อนเนี่ยก็จะมีการขายสินค้าแล้วก็มีกรอกโค้ดเอาโค้ดไปกรอกเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้คะแนนอีกคือกันนะครับเป็นก็เป็นคะแนนที่เยอะคือกันนะครับ ส่วนนั้นคอยมาบอกกันที่หลังนะครับแต่เพิ่นมีการเปิดขึ้นมาก่อนตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือ รางวัลทรงคุณค่าเพื่อคนบันเทิง คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ยังไม่ใช่คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดไหม ยังไม่ใช่คมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดพี่น้องฟังชัดๆมองนี้นะครับ คือรางวัลที่น้องอิงได้เนี่ยจะอยู่ในรอบของคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับสิมีคำว่าลูกทุ่งนะครับก็สิมีไปตั้งแต่คู่เพลงอ่านะครับ คู่เพลงอุ้ยอากาศเย็นแห้งเนาะคู่เพลงแล้วก็ศิลปินนักแต่งนะครับ เกี่ยวกับลูกทุ่งวงการลูกทุ่งแต่เปิดเปิดอยู่ตอนนี้นะครับบ่มีลูกทุ่งครับ มี ยี่สิบ สาขาผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เค เอ หนึ่ง แอล จี บี ที คิว นะครับพี่น้องก็สิฮู้เนาะ แอล จี บี ที คิว นะครับ เค เอ สอง นะครับนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมอ่า เค เอ สาม T-ป๊อป ยอดนิยมนะครับนี่ยังไม่มีลูกทุ่งเลยนะครับ เค เอ สี่ Beauty Queen of the Year วงเล็บวงการนางงามทุกเวทีอ่า เค เอ ห้า ครับ Influencer of the Year ผู้ให้ความบันเทิงในทุกแพลตฟอร์มอ่า เค เอ หก ครับนักแสดงหญิงยอดนิยมนี่ เค เอ เจ็ด นักแสดงชายยอดนิยมอ่า เค เอ แปด คู่จิ้นยอดนิยมวงเล็บคู่จิ้นทุกคู่ไม่จำกัดเพศอ่าเพิ่งบอกว่าแฟนๆสามารถเสนอรายชื่อได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนี้นะครับทางเว็บไซต์คมชัดลึกเอ้ย อวอร์ด คมชัดลึก ดอท เน็ต นะครับผมก็ไปเบิ่งสู่อันแล้วครับทุกๆสาขาแล้วทั้งหมดแปดสาขานะครับไม่มีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่จริงมันกะฟังที่หัวข้อกันไม่น่ามีแล้วล่ะครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นลูกทุ่งอวอร์ดนะครับที่แรกผมก็เข้าใจจังซี่แหละที่พี่น้องส่งมาแล้วก็สอบถามผมก็เข้าใจอย่างนี้แหละแต่ผมไปหาข้อมูลมาก่อนมันก็จริงมันไม่มีนะครับผมก็ลองกดเข้าไปเบิ่งแล้วไม่มี <laughs> ต้องกดว่า เค เอ หก นักแสดงหญิงยอดนิยมผมเนี่ยเออหรือว่าผู้ให้ความบันเทิงทุกแพลตฟอร์มอ่ะ Influencer of the Year เนี่ยผมก็กดเข้าไปเบิ่งบ่มีอีหลีครับ <laughs> บ่มีอีหลีก็นั่นแสดงหมายความว่าอีกรอบนึงปีที่แล้วนะครับคมชัดลึกตัวเนี้ยเขาตัดสินเดือนมีนานะครับช่วงเดือนมีนาแล้วก็จะเป็นคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดตามมาอืมตามมาทีหลังเด้ตามตามขึ้นมาทีหลังอาจจะเป็นคนละชุดกันนี่น่าจะละเอียดเพียงพอแล้วน่าจะชัดเจนแล้วฉะนั้นพี่น้องรอครับอ่ารอว่าเพิ่นสิเปิดในชุดของที่มีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนไหน นี่ตอนนี้ยังเป็นของศิลปินดารานักแสดง และก็นางงาม ถ้าเปิดอีกน้องอิงก็จะน่าจะไปอยู่ในหมวดเดิมครับ อ่าหมวดเดิมถาเบิงปีที่แล้วผมยังจำได้อยู่ เค เอ สาม เค เอ สาม นั่นนะน้องอิงอยู่ เค เอ สาม เค เอ สาม เออก็โหวตทุกหันแล้วก็โหวตกันที่ เค เอ สาม น่ะถาเบิงครับปีเนี่ยปีหกเจ็ดเนี่ย เพิ่นน่าจะเปิดหลังนี่แหละหลังจากตัดสิน อ่าหลังจากตัดสินชุดนี้ไป นะครับน่าจะมีชื่อของน้องอิง อ่า แล้วก็พี่น้องครับสุดท้ายนี้ ท่านใด นะครับ สะดวก อ่าไปรับชมรับฟังด้านหน้าเวที วันนี้อยู่สระแก้วครับ บ้านหนองปลือตำบลหนองปลืออำเภอเมืองไม่ตำบลหนองปลือมาเดี๋ยวเพิ่งแป๊บหนึ่งครับ พากันหาแผนที่นะครับ พากันหาแผนที่อ่าตำบลสระแก้วครับตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วครับจังหวัดสระแก้วนะผมมาเป็นปีที่แล้วไปอยู่เด้ ที่ว่าบ้านหนองปือหนองปือเนี่ยคุ้นมากปีที่แล้วอ่ะหนองปรือสระแก้วเนี่ย แมนบอกผมว่ามันแมนเด้ปีที่แล้วเนี่ย เออหนองปรือเนี่ยสระแก้วนะครับผู้ใดบ่สามารถไปด้านหน้าเวทีใดพี่น้องครับทั่วกทมรอบนี้ สามารถเข้ากลุ่มปิดแล้วกลุ่มปิดนะครับเพิ่นได้จัดให้พี่แมนมณีวันรับเชิญทุกวันนะครับ อ่านับตั้งแต่วันก่อนนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่สี่นะครับจะมีพี่แมนมณีวันนะครับขึ้นรับเชิญบนเวทีสาวน้อยทุกมือฉะนั้นครับรายวันก็เลยจะมีราคาเดียวก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท โดยมีพี่แมนนะครับรับเชิญแล้วนี่นันอนันต์กสิมาอีกคือกัน นะครับอ่านั่นนั่นก็จะอีกแต่ก็เป็นราคาเดียวนะครับเห็นบอร์ดประกาศว่าราคาเดียวทักไปได้สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจแล้วก็ไม่มีระบบ คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ พอนนเสียนนกะเว้านะครับไม่มีระบบ คิว อาร์ Code คนที่ตั้งระบบ คิว อาร์ Code ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าปลอม อ่า โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีชัยทุกๆคนทุกท่านครับเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนนะครับเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตข่าวสารกันอีกเทื่อนึงขอบพระคุณและสวัสดีครับเก็บงานต่อกันครับพี่น้องครับ